สวัสดีจ้า พี่น้องทั้งหลาย วันนี้พาพี่น้องมาเที่ยวบิ๊กซีด้วยจ้ะ มาดูกระเป๋าสวยๆ เดินเที่ยวบิ๊กซีนะคะ เมื่อวานไปเที่ยวตลาด นัดแล้ววันนี้มาเที่ยวบิ๊กซีจ้ะ เสื้อผ้า เสื้อผ้าเด็ก นาฬิกา อุ้ยทองด้วย มีทองด้วย มีทอง มีเพชร มีน้ำหอม เสื้อผ้าเยอะแยะเลยนะคะ มาเที่ยวเฉยๆจ้ะ ไม่ได้ซื้อ แว่นตาก็มี ร้านค้าเยอะแยะ ก็ไม่แพงนะคะ ห้าสิบเก้าบาท เข็มขัด ร้านค้า ชุดเด็กสีแดง เว้นระยะห่างด้วยนะคะ เขาบอก ขนมขนม ขนม ชามิ ขนมปัง บิ๊กซีบางบอนนะคะ มาเดินเที่ยวกันได้เลยนะคะ ของกินของ เสื้อผ้าเยอะแยะ เค เอฟ ซี ก็มี พาเด็กมาซื้อ เค เอฟ ซี ด้วย เด็กน้อย น้อยซื้อ เค เอฟ ซี มีการเข็นรถเข็นขึ้น ขึ้นห้าง ไปเลยนู่นน่ะ รถเข็นขึ้นบันไดเลื่อนติดติด คนไทยมีน้ำใจค่ะ ต้องช่วยเหลือกัน รถเข็นติด รองเท้าเด็กน่ารักมาก คนไม่เยอะหรอกค่ะ ตั้งแต่โควิดมานี่ไม่คนไม่ค่อยมีเลย ร้อยห้าสิบบาท มาเที่ยวแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามนะคะ จะได้มีกำลังใจมาหาคลิปใหม่ให้ชมอีกค่ะ สวัสดีค่ะ